โอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันไป ตอนนี้นะครับผมก็ตัดไม้ไผ่และก็ผ่าออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาละครับทุกคนตอนนี้ว่าวบุรันว่าววงเดือนตกแต่งให้สวยงามนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองวางกันดูนะ ก็โอเคนะครับวันนี้ว่าวบุรันของเราก็ขึ้นไปแล้วนู่นจะลอยแล้วจะลอยแล้ว คนเล่นจะลอยแล้วมือแดงเลยเนี่ยนี่ต้องนอนชักกันเลยทีเดียว นี่กำลังปล่อยเชือกวันนี้จะให้หมดเลยสวัสดีทุกคนสวัสดีคนชอบเล่นว่าวทุกคนวันนี้ผมจะมาตัดไม้ไผ่ด้านหลังผมโน่นเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะตัดไปทำว่าวอะไรนะเดี๋ยวไปตัดไม้กันก่อนเดี๋ยวว่าวค่อยคิดว่าว่าวอะไรโอเคเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันไป เดี๋ยวเรามาดูเนื้อไม้ไผ่ ไผ่ตรงนะที่ผมตัดมามันล้มตายไปแล้วนะแต่มันยังมีความแข็งนะ นะมันมอดก็ยังไม่ใช่ อ่ามอดก็ยังไม่กินจีนะ เพราะมันยังมีความแข็งและมีความเหนียวมากไม้ไผ่นี้นะ ถึงแม้ว่ามันจะ ตายไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมจะผ่านะ ตั้งใจไว้แล้วนะครับคลิปนี้ว่าจะทำว่าววงเดือนนะครับวาบูแลให้ทุกคนได้ดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผม ผ่าเป็นซี่ๆและเหลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับโอเคตอนนี้นะครับผมก็ตัดไม้ไผ่และก็ผ่าออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย พร้อมที่จะไปเหลาและประกอบโครงว่าวกันนะ โอเค ก็เหนื่อยกันเลยนะครับนี่วันนี้จะลองทำว่าววงเดือนอ่ากิตอนวะวาบูแลได้ อ่ามันจะสวยเป็นเปลือเดี๋ยวมาเลยกันเลยนี่ก็คือไม้ที่ผมได้มา นี่ก็คือไม้ไผ่นะไม้ไผ่ แก่ที่มันล้มไว้นะความยาวก็ประมาณเกือบสองเมตรเลย นี่จะทำว่าวตัวที่ใหญ่ที่สุด ที่เคยทำมาในช่อง t&d ฟาร์ม นี่ผมก็เหลาปีกออกมาแล้วเนี่ยตอนนี้ เนี่ยก็มีความโค้งอ่ะเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าว่าว่าวบูแลเนี่ยมันจะ สวยขนาดไหน ว่าวบูแลก็คือว่าววงเดือนนะยังไม่เคยทำทีในปีนี้ โอเคเดี๋ยวผมมาเหลาไม้ให้ทุกคนได้ดูกันก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมเหลาแล้วเนี่ยมันได้ อะไรกันบ้าง มาดูอันแรกกันเลยเนี่ย นี่ก็เป็นโครงนะ โครงผมก็ทำความแหลมเอาไว้หน่อย ตรงนี้นะครับ นี่โครงแล้วก็ปีกตรงนี้ อ่า ผมก็จะ ให้มันกว้างก็ประมาณสัก เอ่อ ประมาณ แปดสิบเซนได้มั้ง อ่ะ กะระยะนะ ก็นี่โครงตรงกลางเนี่ยก็ยาวประมาณสัก เกือบสองเมตรได้ ประมาณเมตรแปดสิบเซนได้ ส่วนนี้ก็คือปีกนะ ปีกที่มันมีความยาว ก็ข้างละประมาณ หนึ่งเมตร อ่า ยาวประมาณสองเมตรเนี่ย นี่นะครับ เราก็เหลา เหลาให้มันมีความโค้งลักษณะเท่ากัน วิธีการเหลาของผมก็จะเหลาแบบแบนนะ เพราะผมถนัดแบบแบนมากกว่า การเหลาแบบกลมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเข้ายาก เวลาเข้ามุมเข้าอะไรเนี่ย เวลามันโค้งอย่างนี้ นี่ให้มันเสมอเท่ากันอย่างนี้นะ ซึ่งปีกตัวนี้ก็จะทำให้แข็งสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ลมแรงมาก แล้วแต่สูตรนะ สูตรผมก็ประมาณนี้นะ นี่ตรงนี้เป็นตรงกลางมัน อ่า แล้วก็ดัดนะ เป็นไม้ ไม้ ไม้ไผ่ตรงที่ อ่า มันแห้งแล้วนะ ส่วนสองอันนี้ก็จะเป็นจันเสี้ยวด้านล่างมัน เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ก็ลักษณะมันก็จะต่างกับเขาควาย เขาควายมันจะแหลมขึ้นบน แต่นี่มันคือประมาณแบบ อ่า จันเสี้ยวหายนะ จันเสี้ยวหงายไม่ใช่หาย เออ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ลูกดวงจันทร์มันที่อยู่ตรงกลางนะ เออ บุรันมันก็จะประมาณนี้นะ ผมใช้ไม้ดัดเอา แล้วก็ไป มัดมุมนี้อีกทีนึงนะ ซึ่งทุกส่วนนะ ไม่ว่าปีกหรือว่าด้านล่างเนี่ย ก็ยังใช้มือดัดอีกทีหนึ่งให้มันมีความโค้ง เนี่ย เรา ดัดเอาไว้ แบบนี้เรื่อยๆ มันก็จะเป็นทรงของมันเอง โอเค เดี๋ยวผมมา ประกอบโครงว่าวให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันจะสวย
เอาละครับขั้นแรก
อ่า ผมก็จะมัดปีกก่อน นะ นี่สูตรของผมก็จะมัดปีกข้างก่อน นี่นะครับ มัดปีกอย่างนี้ ให้มัน แน่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ มัดตรงกลาง เดี๋ยวเอาความยาว ความห่างระหว่างปีกเอาตามที่เรา ชอบใจนะ ใครอยากได้กว้างหรืออยากเอาแคบก็ได้ แล้วแต่ เดี๋ยวผมจะประกอบกันต่อเลยนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ว่าวโบราณว่าววงเดือนของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ดึงปีกแล้วก็ทำให้สวยครบทุกอย่างเลยรอติดกระดาษและไปวางให้ทุกคนได้ดูโอเคเป็นไงนะครับสวยไหมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับนี่ ที่ผมผูกเอาไว้นะมีส่วนหัว อ่านี่นะครับนี่ก็คือ วงเดือนมันนะครับก็ใช้ไม้ไผ่ทั้งลำเลยนะครับ มาดูส่วนปีกนะครับลักษณะมันก็จะ แบนอย่างนี้นะผมทำให้ มันแบนนะเพราะว่า สูตรของผมนี่สูตรไม่ใช่ไม้กลมนะเป็นไม้แบนส่วนใหญ่ นี่นะครับแล้วก็ดึงปีกมาอย่างนี้นะครับโอเค
นี่ว่าว
วงเดือนของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตกแต่งให้สวยงามนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปลองวางกันดูนะโอ้ประดับประดาอย่างงดพิจิตรงดงามเลยนะครับตัวนี้
กี่เมตร
หื
กี่เมตร
นี่
ฮะ
ประมาณสองเมตรเนี่ยความยาวสองเมตร
ความสูง
ความสูงประมาณเมตรครึ่ง ปีกยาวสองเมตร เอวาบุเล เอวาบุเลเอวาบุเลวันนี้ครูเบนเทนและน้องตอริกจะพาทุกคนมาดูการวางว่าวบุลัน วาบุแลที่ทำให้ทุกคนได้ดูนะ ไม่มีแอกไม่มีเสียงแต่ว่าตัวนี้ อ๋อมันอยากออก YouTube ด้วยหมาตัวนี้ โอ้หมาก็ยังเห่าคิดดูครับทุกคนหมาก็ยังชอบ โอเคและตอนนี้เราก็ถึงยังสนามวางว่าวนะไม่ใช่สนามบอล สวยและลาวเนี่ยตัวนี้เราก็จะมาปล่อยกัน นะวันนี้พี่น้องมุสลิม ทั่วประเทศก็จะดูดวงจันทร์กัน ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าที่แน่ๆตอนนี้เราเห็นแล้วนะพรุ่งนี้เราปส ไม่ใช่นะครับต้องรอประกาศจากสำนักจุฬาราชมนตรีก่อน โอเค เดี๋ยวมาลองปล่อยกันดูนะเชือกขนาดนี้ไม่รู้มันจะเอาอยู่หรือเปล่าเราต้องลองดูก่อน อ่ะ อ่ะมันเบี้ยวนะ มันเบี้ยวอ่ะ โอเคมันไม่เบี้ยวที ผมว่าไม่รู้มันจะหนักหัวหรือเปล่าเราใส่เอาเต็มที่เลย ถ้าไม่ขึ้นเราก็ปรับกัน เรื่อยๆโอเคไปเลย
ว่าบุญ
วาบูเล เอวาบูเล นี่ไปทางนี้ ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้แต่สวยมาก เลย ไปเลยไกลเลย เอา โอ้ตอนนี้นะครับว่าวเราก็ขึ้นไปแล้ว แต่ปัญหาเชือกมันติดอยู่ หน่อยเจ็บมือ โอเค ไปเลยก็โอเคนะครับวันนี้ว่าวบุรันของเราก็ขึ้นไปแล้วนู่น นู่นไกลๆนะครับ นู่นไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า อืมเล่นลมไปแล้วนะครับโอ้โหแข็งมาก มีปัญหาเชือกติดนิดหน่อย
อืมติดแล้ว ติดแล้ว
มันจะรอดหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะให้หมดขอดนี้เลย เออวิ่งว่าวจนเกือกเกือกหลุดนะไม่รู้ไปไหนแล้วผมต้องหาเกือกผมก่อน จังหวะที่ ให้เชือกพอดีเมื่อกี้ แล้วไอ้ว่าวมันกินลมแรงเกินเอาไม่อยู่มือแสบหมดแล้ว โอเค จะลอยตาม เอาเอาล้มแล้ว มันขึ้นดีมาก อืมจังหวะลมมาพอดีโอ้จะลอยแล้วจะลอยแล้วจะลอยแล้ว คนเล่นจะลอยแล้วโอ้ผมเจอแล้วนะครับรองเท้าผมตรงนี้ โอเค โอ้รู้สึกว่าเหนื่อยเลยตัวนี้นี่ เป็นว่าววงเดือนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ทำเคยทำมาของช่อง t&d ฟาร์ม นะครับ เสียดายอย่างเดียวไม่มีแอก นะถ้ามีแอกเนี่ยดังลั่นเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้นะตรงนั้นให้ ไอ้ไอ้เบเบก็เล่นบอล เดี๋ยวเรามานั่งหยบริมคลองเนี่ยบรรยากาศเล่นว่าวริมคลองเนี่ยมันสบายนะ แดดร่มลมตก เนี่ยเขามาตกกุ้งได้ตรงนี้ เนี่ยบริเวณทุ่งกว้างเลยนะตรงนี้นี่ก็คือปาเดวะนะหรือสนามบอลของบ้านดอนรักเดี๋ยวเราจะนั่งพักกันตรงนี้ โอเค นะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข่าวดีสำหรับตัวผมเองนะวันนี้ ขอขอบคุณ YouTube นะช่อง YouTube ที่ผมทำมาก็ประมาณ ปีเกือบสองปีแล้ว นะวันนี้ YouTube ก็ใจดีก็ให้ตังมาแล้วนะ จำนวนเท่าไหร่ก็ นิดหน่อยนะนิดหน่อยไม่เยอะที ก็พอที่เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปวิดีโอ อย่างผมนะช่อง t&d ฟาร์ม ขอบคุณผู้ชมที่ดูและก็กดไลค์กดติดตามในช่อง t&d ฟาร์ม ด้วยวันนี้มาขอบคุณกันอย่างเดียวนะก็ไม่มีอะไรมาก โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นว่าวกันต่อ
เชือกมีเสียง ติด
อ๋อถือไว้ถือไว้ นะที่มันเอียงเพราะว่าลมพัดไปฝั่งนู้นนะ โอ้สวยมากนี่ มือเห็นกันหรือเปล่า
เชือก มีเสียงด้วย
นู่ เชือกมีเสียงด้วย โอ้ผมแสบมือหมดเมื่อกี้มือแดงเลยเนี่ยนี่ต้องนอนชักกันเลยทีเดียว นี่กำลังปล่อยเชือกวันนี้จะให้หมดเลยนะเชือกมันติดนิดหน่อย โอเค นี่นะครับว่าวบุลัน
ติดอีกแล้ว
โอ้ขึ้นสวยสง่างามมาก เดี๋ยวเราต้องไปฝั่งนู้นหน่อยนะประชาชนคนเล่นบอลตรงนี้ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นว่าวตัวนี้ให้ดูนะ นี่สวยไหมครับทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้มันแตกตรงกลางนะตอนนี้ก็เอาลงเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะไปลองวางใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับลาไปก่อนด้วย คำว่า อือร้อยอย่างแรงครับผม สวัสดีครับ